สวัสดีครับ วันนี้นะฮะพอดี เอ่อเป็นวันแบบว่า ว่างๆนะฮะ ไม่มีภารกิจวิ่งว่าวอะไรเลย ก็เลย ประมาณว่านะฮะ เป็นคนที่แบบว่าอยู่ไม่สุขนะฮะก็เลยนี่นะ รู้ไหมผมทำอะไรนี่นะ ผมเอาแก้วที่เหลือใช้นะ จากร้านของเพื่อนนะครับ ที่ว่าเอามาให้ลูกค้ากินข้าวแล้วก็แก้วน้ำพลาสติกนะฮะที่เขาทิ้งแล้วนะ ผมไปขอเขามานะฮะ นี่รู้ไหมเอามาทำอะไร เฉลยก็ได้เนาะนี่ พอดีผมเพาะ ต้นละกอพันธุ์ฮอลแลนด์ไว้นะฮะอ่าพอดี ก็พอมีความรู้ด้านการเกษตรนะฮะพอดีจบปวสด้านสัตวศาสตร์แล้วก็ ต่ออีกสองปีหลังปริญญาตรีด้านเทคโนโลยีการเกษตรนะฮะก็เลยพอมีความรู้ด้านด้านการเกษตรบ้างก็ไม่มากเท่าไหร่นะฮะ แต่ก็ การปลูกพืชขยายพันธุ์พืชก็ไม่จำเป็นต้องจบสูงมากฮะขอให้มีประสบการณ์แล้วก็ทักษะก็พอนะฮะแต่พอดี วันนี้ ไม่มีคอนเทนต์เท่าไหร่นะ ว่าวก็ไม่ได้วิ่ง ก็เลยจะมาขยายพันธุ์ มะละกอฮอลแลนด์นะฮะเดี๋ยว ก็กำลังขยายดูโอ้ ก็ที่ทำไปนี่ก็ ไม่มีอะไรฮะ เผื่อได้กิน เผื่อได้กินแล้วก็ได้พันธุ์ โอ้ยหมดแต่พูดด้วยทำด้วยมันก็แยกแยะประสาทสัมผัสไม่ถูกนะ เผื่อได้กิน แล้วก็ได้ได้ขายต้นพันธุ์ก็ได้นะเออ เพราะว่า งานเกษตรนี่นะฮะถ้าเรา มีเวลาว่าง เราก็เพาะพันธุ์ เพาะพันธุ์ต้นไม้เพาะพันธุ์ พืชที่เราทำเองเป็นอะไรเป็น เราก็สามารถขายได้แล้วก็ปลูกไว้กินได้ด้วยนะเอาง่ายๆเลย ถ้าเราเพาะต้นพันธุ์ เราก็ได้ขายพันธุ์นะฮะ ขายพันธุ์มะละกอนะไม่ได้ขาย พันพันอะไรไม่รู้นะ <laughs> นี่นะฮะเห็นไหม แค่นี้ก็เสร็จแล้วฮะ ง่ายๆฮะเออนี่เองนะ นี่นะครับ เราก็ทำเวลาว่าให้เป็นประโยชน์นะ นี่นะแค่นี้ก็ได้แล้วนะ ได้คอนเทนต์ด้วยอาจจะได้เงินใช้ด้วยก็ได้นะเผื่อมีใครสนใจนะฮะ มะละกอพันธุ์ฮอลแลนด์นะพอดีผมไปซื้อ มะละกอฮอลแลนด์มากิน แล้วก็เห็นเมล็ด พันธุ์สวยๆงามๆผมก็เอามาขยายต่อนะ อาจจะเป็นรายได้ต่อไปก็ได้ใครจะรู้นะ โอเคนะครับ